อาเมนเดอะสตาร์ปลื้มปริ่มได้เล่นละครเวทีสี่แผ่นดิน The Musical
ทำเอาเป็นปลื้มสุดๆไปเลยค่ะ หนุ่มอาเมนเดอะสตาร์ 10 ที่เพิ่งเข้าวงการมาไม่ทันไรก็ถูกจับมาเล่นละครเวที Seepandin ในบทตาออสซึ่งเจ้าตัวก็ออกปากว่าเหมือนฝันเป็นจริงที่ได้มาเล่นละครเวที โดยทุ่มเททั้งซ้อมร้องและเรียนการแสดงเพื่อให้ผลงานออกมาดีที่สุด ส่วนเรื่องกระแสวิจารณ์เรื่องมาเสียบแทนหนุ่มสิงโตสารัตที่เคยรับบทนี้เมื่อครั้งก่อน เจ้าตัวบอกว่าไม่ซีเรียสกับคำวิจารณ์เหล่านั้นค่ะ
ถึงแม้ว่าเราจะเล่นบทเดียวกันนะครับ แต่ว่าพี่สิงโตกับผมเนี่ยจะมีบุคลิกภาพเรียกว่า character ที่ต่างกันอยู่แล้วนะครับละครเวที Seepandin เนี่ยเป็นละครเวทีที่แบบว่าฟอร์มยักษ์มากนะครับแล้วก็เราก็มีโอกาสได้เล่นนะครับแต่ว่าช่วงแรกเนี่ยจะกดดันมาก แต่ว่าพอช่วงหลังที่มีโอกาสได้มาเล่นด้วยกันกับพี่ๆนักแสดงทุกคนนะครับพี่ๆเขาเนี่ยคอยให้กำลังใจผมตลอดแล้วก็คอยช่วยผมตลอดไม่ว่าจะเป็นการต่อบทหรือการส่งอารมณ์มา เราก็เลยรู้สึกว่าความกดดันที่เรามีอยู่เนี่ยมัน เรากดดันตัวเองไม่ได้แล้วเราต้องเอาความกดดันนี้มาเป็นการพัฒนาตัวเองมากกว่าครับ